ปีนี้อีสานแล้งครับ ยโสธร ต้นยางนา น้ำในบ่อก็หมด ต้นยางก็ตายจะหมดละ แล้งจัด อากาศร้อนครับวันนี้ ร้อนมาก กำลังขยายสระน้ำแล้วก็เจาะน้ำบาดาลครับ ตัวช่วย พื้นที่ตรงนี้ครับเป็นคลองไส้ไก่ครับ อนาคตกำลังปรับปรุงขุดบ่อเจาะน้ำบาดาล เดี๋ยวต่อไปก็จะขุดคลองไส้ไก่ ยังไงจะอัปเดตให้ดูอีกครั้งครับ ตอนนี้ขุดเจาะน้ำบาดาล บริเวณนั้นขยายบ่อครับ ตรงนี้เป็นพื้นที่ปลูกปลูกฝรั่งกิมจูครับ ฝรั่งทำคลองไส้ไก่ครับตรงนี้